ผมไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับ โอเคโอเค นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็มาถึงองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม เมื่อกี้ก็เจอ เอฟ ซี จากทางบ้านที่เป็นผู้ติดตามนะครับ เขาก็อยากจะคุยด้วยอยากขอลายเซ็นด้วยนะครับ ก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวก่อนนะครับผม ขอไหว้พระนี่ครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อที่เขาเข้าคิวรอเจิมนะครับ เจิมหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เยอะมากมายมหาศาลนะครับ นะครับนี่นะครับ
แล้วก็มารับได้มงคลมหาเทพจากอาจารย์พราหมณ์ที่โต๊ะพิธีพราหมณ์ที่อยู่ที่ศาลาด้านหลังของหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเชิญเลยครับ
อืม นะครับผม เยอะมากนะครับเห็นไหมครับ เยอะมากจริงๆนะครับเพราะว่า มีผู้ที่จะมาเจิมนะครับ นี่ขนาดฝนตกนะครับ เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ฝนฝนตกมากนะครับ แต่ผู้ที่รอเจิมก็ยังเยอะอยู่มากมายมหาศาลนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คนรอเจิมเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ผู้ใดขอพรก็จะสมหวังสำเร็จนะครับผม ก็เลยมีมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากมายมหาศาลเนี่ยครับ รอเจิมอยู่ประมาณสักเอ่อร้อยกว่าคนนะครับร้อยกว่าคนนะครับ ที่จะเจิมหน้าผากตรงนี้นะครับ เป็นอุณาโลม เป็นเอ่อยันต์ของพระพิฆเนศนะครับ มีพราหมณ์ที่รอเจิมอยู่ข้างในนี่ฝนตกหนักมากครับ ตกหนักมากคนก็ยังรอคิวอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าจะศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหนครับ อืม ก็มีอภินิหารจริงๆนะครับที่นี่เพราะว่ารถติดมากครับ ติด สาม ชั่วโมงจากหน้าวัดเพียงแค่ ห้า กิโลเนี่ยเข้ามา สาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงอาจารย์ชุมพรมาตั้งแต่ตอนช่วงเอ่อช่วงสายๆตอน สิบเอ็ดโมงอะครับ มาถึงก็เกือบ สี่โมงเย็นนะครับ ผู้คนศรัทธามากที่สุด น่าจะที่สุดในประเทศไทยอะครับนะครับผมมีมีเอ่อเนี่ยครับ มีคนเข้ามาจากสารทิศทั่วประเทศครับ คนก็ไม่ท้อนะขนาดรถติดยาวเหยียด สาม ชั่วโมง ระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังมีคนเฝ้าติดตามมาแล้วก็ต่อแถวมาเลยครับขนาดรถรถติดยาวเหยียดเป็นเอ่อห้ากิโลก็ว่าได้ครับจากทางเข้าก็ยังพากันมานะครับ แปลกและอัศจรรย์ใจมากเนี่ยครับผู้คน
ท่านใดที่จะเจิมหน้าผากจะครอบเศียรเชิญเลยนะครับเดินมาที่ศาลาด้านหลัง
ขนาดฝนตกก็ยัง ต้อง กราบไหว้กันอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ รอเจิมหน้าผากนะครับ เจิมอุณาโลมอยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เยอะมากมหาศาลนะครับ วันนี้รถติดมากจริงๆ ถ้า เอฟ ซี จะมาก็มาวันปกตินะครับ อย่ามาวันหยุดสามวันแบบนี้ครับ เข้าไม่ถึงบางคนเขาก็เป็นลมในรถเลยนะครับ สามชั่วโมงนะครับเนี่ยครับ ใครที่อธิษฐานขอพรก็เชิญนะครับ ประสบความสำเร็จหมดนะครับ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆประสบความสำเร็จใหม่นะครับ ได้หน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ได้เอ่อ สิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตสูงสุดนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ได้สติคืนมานะครับ ได้สติคืนมาในตอนนี้ก็เดินเวียนครบแล้วนะครับ ห้ารอบ จากนั้นก็จะไปถวายปัจจัยเพิ่มหลังจากถวายปัจจัยแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีเทียนเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปจุดเทียนต่อนะครับ นะครับผม ไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็เป็นความเชื่อที่ที่ดีนะ ที่ดีครับ ถ้าเราคิดดีเชื่อในทางที่ดีแล้วก็มุ่งมั่นก็สำเร็จหมดแหละครับ พระพิฆเนศองค์ไหนก็ประทานพรหมด เทพเจ้าองค์ไหนก็ให้ความสำเร็จหมดนะครับ พระพุทธเจ้า ท่านก็ขอให้พวกเราคิดดีทำดีก็จะเกิดสิ่งที่ ดีงามมาครับผม ไม่จำกัดว่าจะต้องไปไหว้ที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์หรอกครับ แต่ที่เนี่ยคนศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ขนาดฝนตกนะครับ มีเป็น หลายร้อยเป็นพันนะครับเนี่ย ขนาดฝนตก
เอาดอกไม้มาไหว้ปะ
รถติดสามชั่วโมงเนี่ยก็ต้อง ใช้ดอกไม้มาไหว้นะครับ ท่านชอบดักดอก ดาวเรืองนะครับผม นี่นะครับ เยอะมากมายมหาศาล เนี่ยครับก็ ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ ชมเลยนะครับ เนี่ยครับ องค์ท่าน ก็สามีทรงพรก็จะไป ลอยเทียนนะครับ ลอยเทียนจากองค์พ่อองค์แม่ก็คือ องค์พระศิวะและก็ องค์ พระแม่อุมานะครับ เนี่ย ก็จะมีเทียน นะครับ นะครับ จะลอย ลอยเทียนก่อนนะครับ นี่ครับมีสาม อ่า สามีทรงพรใช้อยู่ นะครับ สาม สามดอกนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ก็จะจุดเทียน